วันนี้นะครับเราอยู่กันที่งานเวทีสุขภาพ คุยเรื่องเล่าจากคำบอกเล่าของหมอ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งกิจกรรมจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งต่อข้อมูลความรู้ และวิธีการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องจากเหล่าคุณหมอผู้มีความเชี่ยวชาญครับ ซึ่งภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการบูธรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ รวมไปถึงการให้คำแนะนำและการตรวจสุขภาพฟรีอีกด้วยครับ ศูนย์ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคใต้ตอนล่าง ร่วมออกบูธกิจกรรม และรณรงค์ลดละเลิกปัจจัยเสี่ยง ที่บอกเลยครับว่าได้ทั้งสาระและความสนุกสนานไปพร้อมๆกันด้วยล่ะครับ
ก็คือเอ่อพี่ก็คือทดลองเป็นคนเมานะคะ ทีนี้พอเราใส่แว่นใช่ไหมคะภาพที่เรามองผ่านแว่นหรือว่ามองผ่านต่างอะค่ะ มันจะไม่ตรงกับความเป็นจริงอะค่ะเออพี่ว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบของคนเมาใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเกิดดื่มไปแล้วเขาไปขับรถหรือว่าทำอะไรอะค่ะคือแบบประสาทสัมผัสหรือว่าการมองเห็นของเขาอาจจะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปมากอะค่ะ
ทำให้การเคลื่อนไหวมันลดลงใช่ค่ะเหมือนเหมือนกับ ทำให้สมองมันสั่งการให้เรามีอาการแบบมึนมึนงงอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่ได้มาร่วมกิจกรรมก็คือทำให้เรามีความรู้มากขึ้น เราสามารถบอกต่อเพื่อนๆได้ เวลาจะขับรถอะไรถ้าเราดื่มเหล้าก็ทำให้เรา มีความเกิดความสูญเสียประสบอุบัติเหตุ ต่อตัวเองแล้วก็รวมถึงครอบครัวของเราด้วยอะค่ะ